ใจฟ้าอาทรประชานาถโดยนางสาว อันเนี้ยเดี๋ยวก็คงจะต้องตามยังไม่หมดบอกแล้วยังไม่หมดยังมีอีกหลายแก๊ป พูดเลยแค่นี้ไม่พี่หนุ่มอ่ะทุกคนอาจจะชอบพูดว่าพี่หนุ่มชอบตัดสินชอบไปอะไรแต่คุณต้องคุณต้องเข้าใจโลกของความเป็นจริงก่อนนะโลกของความเป็นจริงกับโลกของอุดมการณ์มันคนละอย่างกันโลกของความอุดมการณ์คืออะไรโลกของความอุดมการณ์โลกของความคาดหวังของคนคือ พูดมาเลยสิไปกล่าวหาเขาทำไมมีหลักฐานหรือเปล่านู่นนี่นั่นศาลยังไม่ได้ตัดสินอันนี้คือโลกของอุดมการณ์ โลกของ อะไรอ่ะไม่รู้แหละโลกของความคาดหวังหรือจะเรียกว่าโลกของอะไรก็ตามแต่แต่ในโลกของความเป็นจริงคืออะไรรู้ไหม บางอย่างมันพูดไม่ได้ ไม่ว่าจะโดยในแง่ของกฎหมายของการทำงานของอะไรก็ตามแต่ คุณเข้าใจไหม ไอ้ที่มันจะมีคนพูดอ่ะ วัดเอ่อคนลพบุรีเขารู้คือเขารู้จริงๆไม่ใช่ว่าเขาอ้างว่าเขารู้แต่ที่เขาพูดไม่ได้เพราะนั่นแหละในโลกของความเป็นจริงมันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ free speech ขนาดนั้นนะ คนดูดิขนาดนักข่าวอะ ขนาดนักข่าวมีสื่อในมือมีอะไรอะเขายังถูกคุกคามเลย แต่ไม่ได้บอกว่าใครไปคุกคามเขานะ แต่เขามั่นใจอะตัวเขาว่าเขาคิดว่าเขาถูกคุกคามเพราะอะไรอะ เข้าใจไหมถ้านั้นถ้าพี่หนุ่มพูดเรื่องอะไรอะ พี่หนุ่มก็ดีพี่พุทธก็ดีถ้าเขาพูดอะไรอะนั่นแปลว่าเขามีข้อมูลเพียงพอต่อการที่เขาจะพูดแล้วเพียงแต่ว่าบางข้อมูลมันยังไม่สามารถเอาออกมาได้ยังไม่สามารถเปิดได้ เช่นบางข้อมูลเปิดไม่ได้เพราะว่ามันมีชื่อคนอื่นด้วยมันจะไปพาดพิงถึงคนอื่น และเดี๋ยวคนอื่นเดือดร้อนประการหนึ่งอันที่อันอันต่อไปเป็นข้อมูลที่มันมีผลต่อรูปคดีเป็นหลักฐานที่จะใช้ในรูปคดีในอะไรก็ไม่สามารถพูดออกมาได้หมดเลยตรงๆหรือเอาเอกสารมาเปิดไม่ได้เดี๋ยวมันจะเสียรูปคดี เขาก็จะใช้วิธีการส่งอันเนี้ยไปให้ตำรวจแทนแต่ถ้าเขาเห็นมาแล้วเขาก็จึงเอามาพูดให้ฟังคร่าวๆว่ามันมีมันมีจริง อย่างที่พี่หนุ่มบอกถ้าเมื่อไหร่ถ้าพี่หนุ่มบอกว่า ฝากไว้นะผมฝากไว้นะอะไรอย่างเงี้ยนะมันยังมีอยู่คนที่อยู่ ข้างๆซ้ายขวานู่นนี่แสดงว่ามันมีจริงๆค่ะมันมีจริงๆมันมีเพียงแต่ว่ามันยัง ลงดีเทลทั้งหมดไม่ได้แค่นั้นแหละแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มี นะคะอืม ไม่ใช่ว่ามันไม่มีมีเชื่อเถอะว่ามันมี แต่คุณคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อกันนะคะแต่ดิฉันน่ะเชื่อเพราะดิฉันเห็น <laughs> เพราะดิฉันเห็นหลักฐานอยู่แต่ดิฉันก็พูดไม่ได้ มีค่ะมี มี แต่นะแต่ว่านั่นแหละ ก็รอให้มันเป็นกระบวนการนะของการ ของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกัน ตามอ่ะตามพี่หนุ่มอ่ะเดี๋ยวก็รู้อะไรดีๆ ตามไปเถอะ อืม รอดู หนึ่งร้อยเจ็ดท่านสวัสดีค่ะเออไม่ใช่ หนึ่งพันหกร้อย ท่านหนึ่งร้อยเจ็ดท่านที่ไหน กดตะกร้าได้นะคะขอบคุณค่ะขออนุญาตอยู่ถึงเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวลงไลน์นะคะใครใจดีกดตะกร้าได้เลย หนึ่งพันหกร้อย คนคุยได้ค่ะแชร์ลิงก์กันได้แลกเปลี่ยน เออเคยพูดไปแล้วนะคะเรื่องพุทธวจนะ เรื่องพุทธวจนะกับการสอนของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เคยพูดไปแล้วว่าไม่ได้เห็นด้วยกับอาจารย์คึกฤทธิ์ทั้งหมดนะแต่ว่ารู้สึกว่า ตัวเทคตัวธรรมะตัวพุทธพจน์ที่เขายกมามันมีประโยชน์กับกับคนพุทธในยุคนี้จริงๆในยุคที่เราอะไปยึด ไปยึดอาจารยวาทยึดคำพูดของครูบาอาจารย์ยึดอรรถกถายึดคัมภีร์รองยึดยึดพระธรรมบทที่มันเป็นพระธรรมบทเนี่ยเรื่องเล่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ อภินิหารบ้างเรื่องของอะไรอะที่มันแบบ ไม่รู้นะสำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่าดิฉันคัดค้านนะดิฉันไม่ได้คัดค้านแต่ว่านั่นแหละการพยายามจะดึงคนพุทธอะวิธีการของเขาคือดึงคนพุทธกลับไปหาไอ้ตัว หลัก ธรรมที่มันเป็นหลักดั้งเดิมอะ สำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่ามันมีคุณนะสำหรับดิฉันดิฉันมันรู้สึกว่ามันมีคุณเพราะว่าในยุคนี้ชาวพุทธคือมันหาหลักยึดกันไม่ได้อะคือมันมันมีแต่การพูดการอ้างกันแบบนี้แหละแล้วส่วนใหญ่การพูดการอ้างดึงคำครูบาอาจารย์มาพูดก็ดีดึงเรื่องเล่าดึงตำนานอะไรมาพูดก็ดีมันมีแต่พาคนสำหรับดิฉันนะมันดิฉันรู้สึกว่ามันพาคนให้เป๋อะ มันพาคนให้เป๋มันพาคนให้หลุดไปเหมือนเราเอาคำพูดเหล่านี้มา support ความเชื่อเราที่บางความเชื่อมันแทบจะออกนอกหลักพุทธไปแล้วด้วยซ้ำ คนพุทธยุคนี้คุณก็เห็นอยู่เน้นเรื่องอะไรเน้นหลักๆเลยเน้นเรื่องของการบวงสรวงไหว้วอนอันนี้เราเห็นเลยและทุกวัดก็ทำกันแบบเป็นเรื่องปกติเลย วัดเปิดเป็นที่สำหรับ ถ้าจะเป็นแหล่งที่คนเข้าไปทำบุญนะฮะหลายๆวัดนะอันนี้ไม่ได้เหมารวมทั้งหมด ก็จะต้องมี รูปปั้น จะต้องมีรูปปั้นรูปเคารพที่ไม่ใช่พระรัตนตรัยด้วยซ้ำไปนะเขาก็จะสร้างสตอรี่นั่นแหละขึ้นมามี อะไรอ่ะมียักษ์มีนาคมีอะไรก็แล้วมียักษ์มีนาคมีครุฑมีอะไรที่มัน นั่นแหละที่มันจะให้ คุณได้ในทางที่เราไปขอไปขอไปขอแล้วก็อ้างว่าเออเนี่ยเดี๋ยวก็ให้โชคให้ มันมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในหลักการแล้วนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่การพาคนกลับไปหาหลักอะแต่มันพาคนออกไปนอกดิฉันรู้สึกว่าออกไปนอกเพราะเมื่อไหร่มันมีการบนบานศาลกล่าวการร้องขอมันก็ต้องมีการบวงสรวงเซ่นไหว้ ซึ่งมันไม่ใช่หลักพุทธการบูชายัญในแบบที่พระเจ้าท่านเคยคัดค้านว่าอย่าทำเอาหัวหมูหัวไก่อะไรมาเนี่ยทั้งหลายแหล่เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านห้ามว่าอย่าทำการบวงสรวงด้วยการแลกด้วยชีวิตคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีหลัก ใช่ไหมล่ะเพราะว่าการทำพลีกรรมที่แท้จริงแม้ต่อให้เป็นการพลีกรรมต่อเทวดามันก็คือการอุทิศบุญ มันเป็นการอุทิศบุญ อืม แพรรี่คิดว่าจะดีกับอาจารย์ประวินดิฉันไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องไม่ดีกับแกนี่คะ ดิฉันไม่มีและดิฉันไม่ใช่เป็นคนเริ่มดิฉันบอกก่อนว่าดิฉันไม่ได้เป็นคนเริ่ม ดิฉันเริ่มเหรอ ดิฉันเป็นคนเริ่มเหรออ่าเรื่องนี้ดิฉันเป็นคนเริ่มเหรอ ดิฉันเป็นคนเริ่มเหรอดิฉันไม่ได้เป็นคนเริ่มนะ ดิฉันไม่ได้เป็นคนเริ่ม ไป ศึกคราวนี้ใหญ่หลวงนะ <laughs> วันนี้คุณแพรรี่ไปโหนมาแต่งตัวสวยมากขอบพระคุณนะคะ ก็นั่นแหละสีแดงแรงฤทธิ์ที่จริงผิดธีมนะจริงวันแม่วันนี้ต้องสีฟ้าหาชุดไม่ทันลืมคิดธีมว่าเป็นธีมวันแม่ไม่งั้นแต่ว่าชุดสีฟ้าก็ใส่บ่อยแล้ว ก็เลยสีแดงแรงฤทธิ์เลยหาชุดไม่ทันค่ะเพราะว่ามันเป็นงานแบบ ไอ้นี่จริงๆเขาขอคิวกระทันหันจริงๆค่ะเพราะว่ามันมีประเด็นที่ ถามว่าทำไมวันนี้ต้องไปออกโหนกระแสเพราะว่าที่บอกโหนกระแสวันนี้เพราะว่ามันมี มันมีประเด็นที่ที่มีทายาทไวยาวัจกรเนี่ยส่งข้อความมาหาดิฉันและดิฉันเอาไปโพสต์มันก็เลยกลายเป็นประเด็นต่อเนื่องที่มัน มีประเด็นที่น่าสนใจต่อเพราะว่าเรื่องของทายาทอ่ะมันมีการอ้างเรื่องการมอบคืนสมบัติของวัดทรัพย์สินไม่ใช่สมบัติใช้คำว่าทรัพย์สินแล้วกันมีการมอบคืนทรัพย์สินของวัดไปแล้วแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องของการที่แบบอยากจะฮุบหรือ มีการพูดว่าอยากได้ไปฟ้องเอาไม่มีมันก็เลยเป็นประเด็นใหม่ที่ที่น่าสนใจเพราะว่ามันก็จะ มันก็จะนำไปสู่การตรวจสอบ ต่อไปอีกอะเพราะมันมันมันให้การไม่ตรงกัน